การเรียนคุณครูที่เคารพดิฉันเด็กหญิงวันวิสาพงรัตเลขที่2 2ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ันวันนี้ดิฉันจะมานําเสนอการขจัดรอยเปื้อนด้วยซอสหอเนางรมชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะสัสดุอุปกรณ์ 1. กระ,ะมัง2เกลือ3ผงซะพฟอก4น้ำร้อนวิธีทำความสะอาด 1. นึ่้ำเสื้อเป็นจุ่มน้ำสะอาด1รอบ สองเทเกลือลงบริเวณที่เป็นคาบและใช้มือถูให้ทั่วรอยเปื้อน 3. เทน้ำร้อนลงบริเวณที่มีเกลือ 4. แล้วนำมาล้างน้ำสะอาดหนึ่งรอบก่อนนำไปซักและนำเสื้อมาซักด้วยผงซักฟอกตามปกติ การซักด้วยผงซักฟอกจะทำให้รอจางลงมากขึ้นหลังจากซักเสร็จนำเสื้อมาล้างน้ำสะอาด2-3รอบและบีบสะบัดนำน้ำออกหลังจากนั้นก็ขึ้นตากได้เลยค่ะ me hooked on to something, who could say that they saw us come and tell me Do you feel that love? Spend a summer or a lifetime with me. Let me take you to the place where your dreams tell me. Do you feel that love? Boy, you got me hooked on to something. Who could say that they saw?